หัตถศิลป์ไทย มรดกแห่งความภาคภูมิใจ ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ ร่วมสนับสนุน หัตถศิลป์ไทยก้าวไกลสู่สากล เพราะอิริยาบถท่วงท่าอันงามสง่าน่าประทับใจของช้างนี้เอง ที่ทำให้คุณเพชรวิริยะ ศิลปินแกะสลักไม้ ได้ถ่ายทอดทุกรายละเอียด ทุกห้วงความประทับใจลงในเนื้องานศิลปะ
เมื่อปี 2515 นะครับพอดี พ่อครูคำอ้ายนะเพิ่นมา สอนฝึกสอนอาชีพความที่เขาฮักชอบงานศิลปะอยู่แล้วนะ แล้วก็บวกกับเขาหันรุ่นพี่เนี่ยเพิ่นมีอาชีพที่ ช่างแกะสลักไม้เนี่ย มันมีรายได้ดีก็อยากทำพวกเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นงานชิ้นแรก ในชีวิตที่ไปเรียนได้พ่อครูเพิ่น เพราะสมัยนั้นผมเป็นช่างแกะสลักช้างแต่ว่า ความที่รู้จักช้างมันก็เต้ากับเจ้าบ้านนะฮะแต่พอเข้าไปศึกษาจริงเนี่ยโอ้มันจริงๆเขาฮู้ช้างเนี่ยนักขึ้นว่าสรีระมันเป็นจะได้ท่าทางอารมณ์กิริยาท่าทางมันแสดงออกถึงมันเป็นจะได้
จากเรียบๆมาเป็น
มันก็เลยมาปรับรูปแบบแล้วก็เหมือนกับปฏิวัติรูปแบบไอ้รูปแบบงานจ้างในวงการเนี่ยทำให้มันมีหลากหลายขึ้นนะรูปแบบเหมือนจริงขึ้น ผมเรียนมาจากครูผม รับช่วงมาจากครูเอาไปทำหน้าที่ของเขาได้ดีสุดแล้วก็สอนลูกศิษย์ลูกหาต่อ เอาพัฒนาตัวเองให้ดีสุดนะ
ครับ
ทำประโยชน์ให้ กับสังคมในด้านผลงานศิลปะฝากไว้กับในแผ่นดินอย่างนี้มันก็เป็น
อืม
คติที่เอา เป็นสลาเป็นช่าง
ครับ
เอาไว้ทำหน้าที่ของเขาดีที่สุด
งานไม้แกะสลักรูปช้างนับร้อยนับพันชิ้น ภายในบ้านจ๊างนัก สะท้อนให้ผมเห็นได้เป็นอย่างดีว่า ความภาคภูมิของศิลปินบ้านนี้ มิได้อยู่ที่ความตื่นตาตื่นใจของผู้พบเห็น แต่อยู่ที่การสร้างชิ้นงานเพื่อให้ผู้คนได้เกิดความรักและตระหนักถึงความสำคัญของช้างไทย สัตว์ที่สร้างประโยชน์อันยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน
ผมถึงวันนี้ผมเรื่องเงินประโยชน์สำหรับผมเนี่ยมันน้อยลงละ ผมก็ภูมิใจเรื่องหนึ่งคืองานผมจะสื่อถึงคนในบ้านในเมืองเนี่ยไปอนุรักษ์เกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ช้างเนี่ยเพิ่มขึ้นเหมือนกัน อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันหนักกว่าเงินทองที่ผมเสียสละที่ผมไม่ได้ขายมัน